ช่วงหน้าหนูทดลองจะไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมติดตามนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย การฝึกงานในครั้งนี้ทำให้สกายได้เข้าใจชีวิตของนักฟุตบอล ทั้งความมุ่งมั่น ความสนุก และก็หัวใจของนักสู้ด้วยล่ะค่ะ
การแสดงดนตรี Royal Jazz for the ชัยพัฒนา Foundation นำเสนอบทเพลงพระราชนิพนธ์จากวงดนตรี Jazz Big Band มหาวิทยาลัยมหิดล ร่วมขับร้องโดยศิลปินคุณภาพ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ เอส เอ็กซ์ Grand Plenary Hall ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์บัตรราคาเริ่มต้น หนึ่งพัน บาท ซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ รายได้ทั้งหมดมอบให้มูลนิธิชัยพัฒนา โดยไม่หักค่าใช้จ่าย
ลีโอจะพาเพื่อนๆไปฮาร์เบอร์แลนด์กับโซนที่เพื่อนๆอาจจะไม่เคยมา หนูทดลอง Little Explorers
เด็ก gen อนาคตต้องก้าวให้ทันโลก แม่ต้องเลือกสิ่งที่ดีให้เขา Hi-Q U H T รวม ห้า สารอาหารและผสมกอส แอล ซี Force ให้ลูกสร้างสรรค์สิ่งใหม่ในแบบของเขาเอง Hi-Q U H T แม่ว่าใช่ ลูกว่าชอบ
ร่วมคืนรอยยิ้มให้เด็กๆกับคอนเสิร์ตการกุศลรอบพิเศษ พลังน้ำใจไทยปีที่ สิบสาม พบกับ Modern Dog The Parkinson ลิปตา เจ้านายเจ้าขุนยูบอยทีเจ เบเทอร์เวเทอร์ ชาลาดีน อาลาล่าแพรชนานิวคันทรีและกอกี้ ยี่สิบแปด กันยายนนี้นะศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เข้าชมฟรี พร้อมร่วมบริจาคเพื่อช่วยเหลือโรงเรียนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ไม่สงบ และภัยธรรมชาติกับมูลนิธิพลังน้ำใจไทย
กิจกรรมตามอำเภอจานมาแล้วจ้า
คือเรามาเฟ้นหายอดฝีมือหลาย ๆ จังหวัด
เตรียมตัวให้พร้อมแล้วมาเจอกับโนพลุมะปรางที่จะยกทีมตามอำเภอจานไปทำกิจกรรมสนุกๆพร้อมแจกของรางวัลมากมายถึงที่
มีไหมคะ มีไหมคะ
แซ่บนัวไม่แพ้สูตรอื่นๆเลย
อร่อยทุกร้าน
ใช่
แล้วออกมาเจอกันเยอะๆนะคะ
ช่างประจำบ้านสัปดาห์นี้เนรมิตชั้นวางของด้วยตะแกรงเหล็กฉีด
ปกติเนี่ยเขาจะเชื่อมตัวเหล็กฉีดเนี่ยกับตัวเหล็กนี่เลยจะมีจุดน่าเกลียดน่าเกลียดเยอะ
เอาหรอ
อันเนี้ยพี่ไม้แก้ปัญหาโดยการทำเป็นลูกฟักซะ
ใช่
นี่
ไอตัวเนี้ยเหรอกรอบๆเนี่ยเหรอ
ใช่เป็นลูก
และโชว์งานบ้านกับวิธีขจัดคราบเลอะบนรองเท้า ทั้งหมดนี้ในรายการช่างประจำบ้านวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่
อมรินทร์ทีวี
ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force แรงขึ้น ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น The Force of Future ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พลังใหม่กำหนดโลก
ชวนน้อง ๆ มาสนุกกันที่ เอส เอ็กซ์ Kids Zone ในงาน Sustainability Expo สองพันยี่สิบห้า พอเพียงยั่งยืนเพื่อโลก พื้นที่การเรียนรู้ภายใต้แนวคิด Adaptation ปรับเปลี่ยนแปลงเพื่อโลกที่ดีขึ้น และกิจกรรมให้ความรู้ในรูปแบบเสวนาสาธิตและเวิร์กช็อปเพื่อเด็ก ๆ ไปพร้อม ๆ กับช้อปปิ้งสินค้าของผู้ประกอบการรุ่นจิ๋วกับ Kids Weekend Market พบกันวันที่ ยี่สิบหก กันยายน ถึง ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ฮแปด ชั้น แอล จี ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Amarin Baby and Kids
หนูทดลอง Little Explorers
สนับสนุนโดยบ้านและสวน Living Festival จองบูธ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด สาม หนึ่ง ศูนย์
ช่วงเด็กพาเที่ยว